สวัสดีค่ะข่อยไปเอาเสื้อมานุ่งอยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะ เอาเสื้อ ข่อยหนาว โอ้ย เงือดลาย สาวอ่อนก็เป็นงึกงึกงักงักคือเก่าเหรอพี่น้อง อย่าเว้าหลายที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ สาวอ่อนก็เป็นงึกงึกงักงักสวัสดีค่ะ พี่พรไพศาล ตาพรตาพรลุงพร เออ พี่พรไพศาล ขอบคุณมากมายนะคะ แม่น้องเล แม่น้องเล ยินดีต้อนรับนะคะ ดูเลย โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณอ้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาวอ่อนงึกงึกงักงักพี่น้องอย่าอย่าถืออย่าสาเด้อ ที่เก่าเวลาเดิม ลูกโดม ลูกโดม ยินดีต้อนรับลูกโดมด้วยนะคะ ผู้ใดยังบ่ทันได้เอ็นใส่เสื้อลงมาใส่มันหนาว <laughs> มันหนาวมันหนาวลงมาใครยังบ่ทันได้ใส่ลงมาเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ มาสายคือเก่านั่นแหละแต่เวลาเรายังเหมือนเดิมนะคะ อืม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ เป็นจังไดคุณอ้าย เป็นยังไงบ้างคะ มวนบอมวนบอ สวัสดีอ่า เอฟ ซี ตาพรนะคะ จากคุณอ้อยนะคะ เออ ตาพรไพศาลเอาช่องจริงมานะคะ เอาช่องจริงมาแว้นค่ะ คุณอ้อย เอาดวงเศรษฐีมาแว้น คนจะได้รู้จักเยอะๆ ถ้าเอา เอฟ ซี มา คนไม่รู้จักว่าเราเป็นใคร ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณ ฮิฮิโนกิ ปีสวัสดีปีใหม่สาวอ่อนไอแข็งไฟแรง <laughs> เด้อเจ้า เจ้าว่าพอข่อยหัวอีกแล้วบาดเนี่ยฮิโนกิจ้าฮิโนกิใส่เสื้อหน่อยนะคะ อ่า มันสิเป็นวัด สิเป็นวัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ สาวอ่อนกับบ้าวหนวด หลังคายังหลายเด้อพี่น้องสุขภาพสุขภาพว่าซั่นสาวอ่อนกับบ้าวหนวดกับทักทายทุกท่านนะคะว่าซั่น <laughs> เพิ่นนั่นเพิ่นเปิดบ้านหลังที่สองว่าซั่นบ้าวหนวดนะ เออ ไออย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไป เออ เจ้ามาส่งเข่าข่อย <laughs> รู้ละ รู้ละว่าส่งเข่าอีกแล้วพี่น้องรู้ละข่อยนะใช่ใช่คุณดวงเศรษฐี ใช่คุณดวงเศรษฐีเอาช่องจริงมา เอาช่องหลัก มันจะคนจะได้รู้จักว่าคุณดวงเศรษฐี เปิดบ้าน เออแม่นอย่างเนาะภาษาอังกฤษผมอายุสิบห้าครับผมยินดีต้อนรับนะคะ คุณอะไรนะ เขียนภาษาไทยด้วยยายอ่านไม่ออก คุณอ้อยบวกหนึ่งครับจากไอ พี่พรไพศาลนะคะ พรไพศาลสวัสดีจ้าวสันชมพู่ไงอะ จ้าวสันสวัสดีค่ะ น้องชมพู่ น้องชมพู่ไงจ้าวสัน เออจ้าแม่นบ่ขอบคุณหลายๆ <laughs> คุณอ้อยอาปากจางปางมาอ่าอันนี้ไอ้บ้านบ้านหลักเพิ่นเด้อเนี่ย พี่พรไพศาลดวงเศรษฐีเนี่ย อ่า เพิ่นเปิดบ้านใหม่นะคะ เพิ่นเปิดบ้านใหม่ เพิ่นเพิ่งเข้ามาทำใหม่นะคะ คือน้องใหม่ของพวกเรานั่นแหละ น้องใหม่ของพวกเรานะคะ ดวงเศรษฐีนะคะ เออ เอาบ้านหลักมาแว้นค่ะ คนจะได้รู้จักชมพู่ ชมพู่ไง จ๊ะ อย่าหัวอย่าหัวสาวอ่อนจะอยากหัวนะคะชมพู่ <laughs> ขอบคุณเลยๆเออฮู้ว่าสั่นคุณอ้อยอืมขอบคุณหลายๆคุณอ้อยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจสาวอ่อนไปเอาเสื้อมาใส่หนาวอ่าคุณดวงสวัสดีครับประสันอ่าอันนี้ดวงเศรษฐีคนคนละดวงนะอ่าพี่พร <laughs> ตาพร พูดให้ชัดเจนนะคะตาพรอันนี้ดวงเศรษฐีคือคุณอ้อยนะคะตาพรเจ้าอย่าแกล้งนะ <laughs> อันนั้นเจ๊ดวง <laughs> อย่ามาหัวล่อก่อนอย่ามาหัวล่อ <laughs> เป็นเป็นอะไรกับคุณรักอ่ะคุณรักอ่ะหรือว่าพี่ดาวเรืองอ่ะเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกแล้วอยู่ <laughs> ตาพรรู้รู้แต่แกล้งไงตาพรเออเมื่อเช้าค่อยก็ไปอย่างหัวเจ้าอยู่นะเออมันมันนอนบ่หูเมื่อน่ะอ้ายอืมลุงพร <laughs> ไอ้อยากหัวเว้ยเอาค่อยขอหัวสองนาทีพี่น้องว่าเป็นแต่หัวข่อยกับหัวเราข่อยหัวขวัญอ้ายข่อยตาพรกับลุงพร <laughs> เขาเขาบอกว่าเขาชื่อดาวเรืองแต่แต่ก็คุณแคทอะไรน่ะเขาพูดเราก็อยากหัวนะโอ้ยเนาะสะดอกก็แบบเอ่อเว้าล่อกันนะเว้าล่อเว้าหยอกกันนะอ่าคุณตาพรแกก็อ่าแกล้งไงแกล้งไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะคุณคือคุณคือคนนี้อย่างเงี้ยอ่าแกล้งนะพี่คุณตาพรน่ะชอบแกล้งนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณดวงฤดีอ่ายินดีและน้องน้อยพรไพศาลเนี่ยเบิ่งด้วยเจ้าเบิ่งด้วย <laughs> น้องน้อยพรไพศาลก็มานะคะยินดีต้อนรับนะคะมารวมไพศาลเป็นไงบ้างล่ะคุณดวงข่อยข่อยยังมาทันได้ <laughs> สวัสดีคุณดวงครับประสานจากน้องน้อยพรไพศาลเอามาเบิร์ดโลดเจ้า <laughs> ข่อยก็เจ้าข่อยสิเข้าบ้านใดวะเนาะสวัสดีตาพรคุณดวงไม่ใช่อ่าเอาว่ากันไปนะเป็นบางที่บางครั้งอะสาวอ่อนก็อยากหัวเนาะอย่าว่าน้องหัวเด้ออย่าว่าน้องหัวล่อเด้อแต่มันก็แบบว่าต่ออายุได้นะคะอ่าเป็นเอ่อเฮาเฮา happy เนาะค่ะเนาะเฮา happy อ่าคุณว่าคุณอ้อยบวกหนึ่งครับจากน้องน้อยพรไพศาลนะคะแฟนเก็บกระเป๋าเรียบร้อยโอ้ยน้อยข่อยใจหายนะข่อยคิดฮอดพ่อพ่อพ่อใหญ่ข่อย <laughs> เออไปอยู่หลายสามเดือนเนาะเราก็คิดถึงนะขอให้แกเดินทางปลอดภัยนะคะเขายังเจ็บอยู่ใช่ไหมเออรอรถมารับบ่ายโมงมาสั่น <laughs> เราคุยกันไปก่อน ให้ให้พ่อใหญ่อยู่นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคุณดวงใช่ใช่ว่าสั่นอืม <laughs> ตอบ ตาพรเนี่ยคอยหัวก่อนเจ้า จะลงมาหัวก่อนสวัสดีคุณดวงจากดวงเศรษฐีนะคะ นี่นี่คือคุณดวงฤดีนะคะ ดวงฤดีนะคะ อันนั้นคุณดวงเศรษฐีนะ ตาพร ตาพรอย่าหลงนะ อันนั้นคือเจ๊ดวงนะคะ เจ๊ดวงพารวยนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> สวัสดีคุณดวงเศรษฐีจากคุณดวงนะคะ อ่า คุณดวงฤดีนะคะ คุณดวงฤดีหกสามเก้าห้านะ <laughs> เจ้าอย่า เจ้า ตาพรชอบแกล้งไงตาพรกับไอ้ลุงพรนะชอบแกล้ง มานีมานีสวัสดีค่ะพี่วสันต์มานี อ่า ยินดีต้อนรับน้องมานีของเราด้วยนะคะ <laughs> มาหัวซอยกันพี่น้อง <laughs> มาหัวมาหัวลอดตาพรซอยกัน <laughs> อ่า สวัสดีมานีจาก เอฟ ซี ไม่ไม่คล่องตามไปบ้าน อ่า หลักเลยครับวสัน เอ่อ อาจน้องน้อยพรไพศาลบอกนะคะ ตามไปบ้านหลักเลยวสัน เออเพิ่นมี เพิ่นมีเจ็ดบ้านไปตามทุกบ้านนั่นล่ะรักทุกบ้าน สวัสดีจ้าคุณดวงทั้งหลาย <laughs> ฮิโนกิ ฮิโนกิก็ว่าหอยหัวอีกแล้วนี่บาดเดียวเออ คุณดวงทุกบ้านเด้อว่าซั่นจักสิสวัสดีบ้านใดว่าซั่นดวงดวงฤดีดวง อ้าวอันนี้อันนี้ดวงเศรษฐีคนละช่องนะ คนละช่องนะฮิโนกิ อ่า อันนี้ดวงฤดีนะ อ่า <laughs> มานี่ไงอุสวัสดีจ้าเออ อันนี้ดวงฤดี อันนั้นดวงเศรษฐีคนคนละคนคนละช่อง เจ้าอย่าเข้าใจผิดนะ อ่ะอันหนึ่งก็คือเจ๊ดวงพารวยนะคะ เจ๊ดวงพารวยรวยก็อีกช่องหนึ่งนะคะเขาเขาไม่ได้ดวงดวงอันเดียวนะคะ <laughs> อ่าเห็นไหมโปรไฟล์อ่า คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวใหญ่เห็นไหม <laughs> อ่าคอยหัวกันพี่น้องก็อยากหัว หัวไปโลดผู้ใดอยากหัว หัวรอดต่ออายุให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ เอออยู่หม่องเก้าละสาวอ่อนก็ได้หือนะองค์มนอกโลก <laughs> หนาหนาวองค์องค์น้ำก็เต็มอยู่เด้น่ะแต่แต่มันเป็นหยังคือเป็นสีนั่นบ่ สิได้ไปเฮ็ดองค์เงินองค์ทองอยู่ดอก <laughs> หัวหัวเราะหยังคุณอ้อย คุณดวงเจ้าหัวเราะหยังเออคุณดวงก็คือคุณดวงนะคะ คุณคุณคุณดวงเศรษฐีก็คือคุณอ้อยนะคะฮิโนกิฮิโนจิเอานะดวงคือกันไว้มัดรวมโหลดเจ้า <laughs> เออเอาเอาที่สบายใจเลยค่ะ คุณฮิโนกินะคะ ฉันมีนามว่าฮิโนกิเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เขามาเติมเต็มให้กับสาวอ่อนบ้านนาเด้อน้องน้อยพรภาษานก็เย้ๆอยู่นะคะ ตาพรไปไหนลุงพรไปไหน ขอบคุณนะคะห้าสิบเอ็ดล้านดวงตาสิบสองล้านดวงใจ อ่ามาส่งกำลังใจให้กับสาวอ่อนบ้านนานะคะหัวเราะมาย่างฟัง <laughs> คุณคุณ เอาเอาข่อยว่าเว้าดอกคันเว้าแล้วข่อยอยากหัวแหมเออเพราะว่า แล้ว แล้วมีพี่ใหญ่อยู่คนเดียวนะเมื่อเช้าก็เป็นฟังเพลงเขามันดีดมาเนาะ อ่าดีดมาหาบ่าวหนวดเด้อเมื่อเช้าร้องเพลงมวนหลายแต่ว่ามันก็ได้หลายมือแล้วล่ะเพิ่งดีดมาหา อ่าจัดหน่อยจ้าสิ กาสิเป็นดวงอ่อนบัด <laughs> เอาอีกแล้วอย่าเด้อฮิโนกิเจ้าอย่าเด้อเอ่อดวงอ่อนจังใดเนาะอันทันเด้บ้าวสาวอ่อนกับบ้าวหนวดเลยเอ่ออ้ายสะเดาเพิ่นว่าสาวอ่อนเจ้าเป็นหยังคือบ่เอาบ้าวหนวดขึ้นก่อนว่าซั่นเอาลูกข่อยตั้งให้เนาะ ลูกข่อยตั้งให้เอาบ้าวหนวดขึ้นแล้วสาวอ่อนน้ำน้ำข่อยก็ลืมคิดพ้อเนาะเวลาอ่านสิได้อ่านบ้าวหนวดว่าซั่นเพราะว่ามันเป็นคลิปบ้าวหนวดหลายกว่าว่าสาวอ่อนสินะ <laughs> เดี๋ยวมาทันได้เข้ารูปเข้ารอยค่ะพี่น้องอ่าสาวอ่อนกับบ้าวหนวดก็กำลังหาหลังคาอยู่เด้อ หาหลังคาอยู่เพิ่งเพิ่งได้ร้อยเศษๆเออยังเยอะเยอะมากเลยว่าเถอะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้วสาวอ่อนก็จะขึ้นไลฟ์สดอยู่ดอกพอพอขึ้นแล้วแต่สาวอ่อนยังบ่พร้อมเอ่อยังบ่พร้อมที่จะขึ้นเนาะได้ได้บ่าวอ่อน <laughs> เอาแบบนั้นเลยบ่เอาบ่าวอ่อนเลยบ่ <laughs> ว่าใครนะก็ก็พูดแบบนี้แหละ อ่าบ่าวอ่อนนี่แหละที่ ชมพู่น้อยนะชมพู่น้อยอ่านเมื่อวานนี่ <laughs> บ่าวอ่อนนะจ๊ะ อ่านแล้วเพิ่นก็ซ้อยแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นอ่านถึงแล้วข้อยก็ลี่หัวอยู่แล้วอ่ายังขึ้นอี อีหยังขึ้นขึ้นสาวอ่อนข่อยขึ้นไล่ ขึ้นไล่สูตรเอ้ยงืดไล่ก็ <laughs> ฮิโนกิจะจะมาเว้าข่อยหัวแล้วข่อยทั้งวาดน้อยอันนี้ล่ะเขาเอิ้นไทบ้านเฮาเอิ้นวาดน้อยเนาะ มื้อแลงมื้อแลงเจอกันที่บ้านน้องมณีเด้อแม่น้องมณีอ่าตาพรกับน้องมณีสวัสดีครับว่าซั่นตาพรเนาะเอ่อน้องมณีเพิ่นอั่นโพสต์อยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิอั่น ขึ้นมื้อแลงว่าซั่นอืมตอนหนึ่งทุ่มนะคะอ่าสวัสดีน้องมานีเด้อว่าซั่นจากพี่พรไพศาลนะคะมาถึงอ้ายมาทั้งตามาทั้งลุงมาถึงน้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายนะคะเราเดินทางมาได้สิบแปดนาทีแล้วเด้อพี่น้องเฮาน้องมานีสวัสดีครับว่าซั่นอ่าเห็นบ่กะเว้าให้สุดแน่ว่าซั่นนะ เอออ่ากะเอากันนึกว่ามันเข้าใจคือข่อยเว้าเนาะข่อยข่อยเป็นคนเว้าข่อยก็เข้าใจละฮิโนกิอ่า ป้าเลือกพรรคอะไรอ้าอย่ามาพูดเลย ไม่รู้ไม่รู้ อืม อยู่ในอยู่ที่ใจค่ะ อยู่ที่ใจ อ่า ไม่ต้องถามนะคะ คุณ พี สี่ แซด จี เจ็ด แปด นะคะ อ่า ขอบคุณที่เข้ามา อ่า เติมกำลังใจให้กับ อ่า ป้าออนบ้านนานะคะ อืม หยุดนานลงคลิปกับบ่มีคนเห็นจ้าพี่ออนว่าซั่นกะมาอยู่ได้ล่ะกะมาอยู่ เออบ่เป็นหยังดอก อย่าหยุดนาน <laughs> อย่าหยุดนานหยุดไปหยุดมาอั่นเฮ็ดหยังบ่เป็นคือข่อยน่ะอ่ะไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งองององว่าซั่นไอ้หนึ่งก็มายินดีต้อนรับไอ้หนึ่งนะคะ เออยินดีต้อนรับ เป็นคือกันนั่นล่ะน้องมันนี่อ่าไผก็หยุดนั่นล่ะจังว่าเอื้อยสมองบ่ค่อยดีเนาะเลยเลอะเลยเลยฟ้าวมาขึ้นไลฟ์ฟ้าวมาเฮ็ดงานนั่นล่ะ เออ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เออ <laughs> เอออย่าหยุดนานอะไรแม่ล่ะ <laughs> หยุด <laughs> ไอ้หนึ่งเจ้าหัวยังไอ้หนึ่งเออ เจ้านี่มา <laughs> มาเคิงวิเนาะเจ้าบ่สมข่อยคิดฮอดเจ้าเนาะเออเจ้าไปจังใดสวัสดีปีใหม่เด้อไอ้หนึ่งสวัสดีปีหน้าใหม่ข่อยสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยยังเจ้า ยังเจ้าผู้เดียวแหมยังบ่ทันได้สวัสดีปีใหม่เป็นจังใดปังคือเก่าอยู่แม่นบ่ของข่อยบ่ปังเลยเดี๋ยวนี้จักสิเฮ็ดจั่งใดข่อยไปเอาแบบไปเที่ยวไปหยังมาลงก็บ่ขึ้นเอ่อบอกข่อยแขนข่อยแฮงทำบ่เป็นอยู่ว่าซั้นช่องข่อยแขนกันแท้บ่ช่องแขนแฮงทำบ่เป็นอยู่ว่าซั้นบ่ค่อยว่างว่าซั้นโอ้บ่ค่อยว่างบ่อันของข่อยน่ะคันบ่เอาอัน ไอ้หมาหมาข่อยลงข่อยก็บ่ได้ข่อยก็บ่มีคนเบิ่ง <laughs> ข่อยเอาไปไปมั่วบ่ได้เด้ออ่าสวัสดีค่ะว่าซั่นจากพี่พรไพศาลทักทายอ้ายหนึ่งเอ่อกัญญาอินอินเตอร์เทนเมนต์สวัสดีครับว่าซั่นจากพี่พรไพศาลนะคะ ทักทายทุกคนเด้อเตรียมโบกไม้โบกมือได้เลยพี่น้อง บอกข่อยแน่ข่อยทำบ่เป็นข่อยนี่ล่ะทำบ่เป็นน่ะ ช่องน้องมานี้เพิ่นสอนอยู่ไอ้หนึ่งข่อยยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเที่ยอืมน้องมานี้ข่อยข่อยเข้าไปเบิ่งแล้ว แต่ข่อยจื้อบ่ได้นะข่อยจื้อบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขนแม่นบ่เอาแขนกันแม่นบ่อืม ขอบคุณหลาย ๆ เตรียมโบกไม้โบกมือได้เลยยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วพี่น้องเอ๋ยถึงเวลาขึ้นก็ขึ้น ถึงเวลาลงก็ลงนะคะ อ่า ลงไปเฮ็ดไปพี่น้อง อืม ยี่สิบนาทีก็มีแฮงนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สาวอ่อนจะลงไล่แล้วนะคะบ๊ายบายทุกท่านทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ